โอ้ยบึ้ม <laughs> แม่จะไปขาย ไปใช้
ไม่กิน น้ำกูไม่น้ำ
กระน้ำแม่ตาน่ะ สวัสดีค่ะแน่ สวัสดีสวัสดีค่ะ
ค่ะใช่ละ
แม่ยายไปใส่แล้ว โอ้ ว่าเสียเงินมาให้พี่นาง
อีนางยัง
ปาดเสื้อพื้นไหมบอกเคยเห็นพื้นนี่
บ่เคยนุ่งเสื้อเขียวแกเงียบเปลี่ยนอยู่
สีเขียวเจ้าเทือ วันนี้เรามาใกล้บ้านนะคะ แม่แตงก็มา พี่นาง สิเมื่อเปลี่ยน เอามันสวยแล้วแม่ที่เปลี่ยนได้หยัง บ่มั่นใจ มันบ่เคยนุ่งสีนี่ พี่นาง พี่นาง100ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่ยายที่ไปไหน เมื่อนี้แม่ยายก็มาค่ะ แม่แตงก็มายายสวยก็มา
มาเบิดละ
ยายกลับเมื่อบ้านก่อนบ่
จ้า
โอ้จ้างสิออกมาไหม ฮะ โอ้ไปห้านพระ เขาจะไปห้านพระ ไปนั่งตัวน้องแม่ แม่แตนถามว่าไปยังห้านพระวะสันก็ไปนั่งตัวน้อง <laughs> ถามขึ้นออกมานะ เบิ่งเนอะ ระวังสายฟงสายไฟพี่นั่งยางไว้ไหล เอา <laughs> โอ้ยแผนกเวทตะเล็ดกระได เมื่อนี้แม่ใหญ่มากค่ะ เอาอยู่บ่ไกลจากบ้านทางเฮาโลนึง มาพี่มาพี่พะนะ นางอยู่ห่านพากร แม่แตนออกไปหน้าเวทีนะคะ นี่เปิดพัดลมให้ เปิดพัดลมให้แม่ใหญ่ก่อน เออ เอางี้ละ แม่ใหญ่มาแล้วไหว้พระก่อน โดนๆเทื่อยายเฒ่าสิมาให้กำลังใจหัวหน้าค่ะ เพราะว่าคันไกลหลายก็บ่อยากให้อั่น ยายเดินทาง เพราะว่ามันจะเมื่อย ยายเฒ่าแล้ว ฮ้อนบ่ยาย หันหน้ามาพี่ <laughs> ฮ้อนบ่หันหน้ามาพี่ นี่เปิดพัดลมให้แล้ว เพิ่นแต่งผ้าขาวให้กินแล้วบ่ ยายยังบ่กินข้าวติ เป็นจั่งใด เมื่อยบ่ ฮ้อนกระดอว่าซั่น <laughs> เออ
ฮ้อน ฮ้อนอยู่บ่
ฮ้อนตัวเนาะมันเอา
คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้
เอา มาเอาบุญ
มาเบิ่งหมอลำเราเป็นเสียงมากเลย
เออ แต่ว่าแม่แตนว่าสิเมื่อเปลี่ยนเสื้ออยู่เพิ่นว่าบ่เคยใส่เสื้อพื้นสีเขียวจักเทื่อ
แต่ไม่แจมกู
เออ เพิ่นไปทางหน้าแล้วเดี๋ยวเพิ่นย่างมาค่ะ จ้า
มันนั่น ที่รถไฟละมาส่งมานี่ก็บ่รู้จักว่าเขามาส่งที่นี่ก็ได้
จ้า
ไปด้วยกัน
นั่งถ่าเพิ่นอยู่นี่เด้อเดี๋ยวเพิ่นก็มา เดี๋ยวแนนสิไปแต่งหน้าก่อน อ๋อแม่ใหญ่อารมณ์ดีจ้าจ้า
ไปพักกันแจ้งเฝ้าเด่นแล้วเว้น คนที่จกก้อน
บ่ตก อย่าเว้าฝนตกแหมพี่น้องอย่าว่า
จกแล้ววะ
<laughs> จ้าทุจ้ายายแต่งหน้ากันค่ะ
เป็นผู้ละจังจก
จ้า